สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแชร์นะครับว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่พอดีผมไปเจอเครื่องมือหนึ่งนะครับจากประเทศญี่ปุ่นเรารู้สึกว่ามันดีมากๆเลยอยากจะมาค่อยๆแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าการใช้เครื่องมือนี้มันจะช่วยให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จยังไงนะครับ ก่อนอื่นที่จะมาเล่าเรื่องนี้ก็คือผมต้องบอกว่าผมเคยมีปัญหานะครับก็คือพยายามทำ YouTube มาหลายครั้งมากแล้วนะครับมีไฟมากเลยตอนนั้นทำร่วมกับพี่นัตโตะนะครับทำกัน2คนแล้วก็มีช่างตัดต่อที่เป็นทีมของพี่นัตโตะช่วยก็คือผมมีหน้าที่แค่เข้าไปถ่ายตามวันเวลาที่กำหนดเช่นไปเจอกันวันอังคารถ่ายทีนึง 3-4 คลิปแล้วพอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็โยนคลิปไปให้น้องที่ตัดต่อพอได้คลิปมาผมก็เอามาลงประมาณนั้นทำอยู่อย่างนั้นประมาณสักพักหนึ่งจนเกิดเหตุการณ์ว่าน้องที่ตัดต่อเขาลาออกไปเรียนต่อก็เลยไม่ได้ทำต่อหายไปอีกนานเลยแต่ในใจเนี่ยก็จะคิดอยู่เสมอว่าเราก็อยากมีช่อง YouTube นะอยากมีคนติดตามเยอะๆนะพูดอะไรเป็นประโยชน์กับผู้อื่นในรูปแบบของคลิปบ้างนะครับเพราะว่า JapanSalaryman เนี่ยทำใน Facebook แล้วก็ใน Twitter เป็นส่วนใหญ่อะไรบางอย่างก็ไม่สามารถอธิบายให้แบบเห็นภาพได้เท่าไหร่นะระหว่างที่กำลังคิดอันนี้อยู่เรื่อยๆนะครับจนไปเจอหนังสืออันนี้ขึ้นมาชื่อว่า PDCA nippo นะครับต้องขอบคุณพี่หนุ่ม money coach นะครับพี่หนุ่ม money coach เนี่ยทำสำนักพิมพ์Live Rich ด้วยนะครับก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือแปลเนาะเพราะว่าพี่หนุ่มเนี่ยเริ่มจากหนังสือของโรเบิร์ตคิโยซากินะครับพ่อรวยสอนลูกแล้วก็พี่เขาก็มา เปิดสำนักพิมพ์ตัวเองแล้วก็พยายามเอาหนังสือการเงินเนาะที่โด่งดังในต่างประเทศเนี่ยเอามาแปลให้คนไทยได้อ่านเพราะว่าพี่เขามีจุดประสงค์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคนไทยในเรื่องของการเงินให้ชีวิตดีขึ้นแล้วผมก็ได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้เนาะเพราะว่าเราได้รับหน้าที่เป็นผู้แปลหนังสือเล่มนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คืออยากจะศึกษาจากผู้เขียนเลยเนาะก็เลยได้มีโอกาสไปเข้าร่วมสัมมนานะครับกับผู้เขียนของหนังสือเล่มนี้เลยสิ่งที่ผมจะมาแชร์กับเพื่อนๆทุกคนก็คือตอนนี้ผมเข้าร่วมโครงการแล้วก็ใช้เครื่องมือนี้อยู่อย่างเป็นกิจจลักษณะเลยนะจะเป็นเรื่องเนี่ยครับจะเป็นตารางนี้นะครับเขาบอกว่าการเขียนรายงานนะครับประจำวันเนี่ยปกติที่ญี่ปุ่นถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะครับสำหรับพนักงานใหม่หรือว่าพนักงานที่เป็นเซลล์หลายๆคนเนี่ยจะมีหน้าที่ต้องเขียนรายงานประจำวันเพื่อรายงานเจ้านายนะครับว่าทำอะไรมาบ้างแล้วก็เรียนรู้อะไรบ้างจะเอาเรื่องที่เรียนรู้ไปใช้ยังไงคุณนากาสกะเองก็เลยใช้วิธีการเอาอันนี้แหละที่บอกว่าจะต้องเขียนทุกวันเนี่ยมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมืออีกแบบนึงนะครับเรียกว่า PDCA nippo นะครับเราเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราทำงานไปเนี่ยเราจะไม่ได้คิดเป็นกิจจลักษณะเท่าไหร่นะครับเราจะคิดในหัวสมองเนาะเวลาเราทำไปก็จบวันเราก็จะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างการเขียนแบบนี้คือเราเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเลย plan ว่าทั้งวันเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างระหว่างวันนะครับก็จะมาเช็คว่าที่เขียนไว้สำเร็จไหมแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยเรารู้สึกอะไรกับกิจกรรมนั้นๆบ้างหรือว่าถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างเราก็จะสามารถบันทึกได้ว่ามันผิดพลาดเพราะอะไรแล้วก็จะแก้ไขยังไงนะครับและเราก็จะเขียนแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับทั้งวันแล้วก็ถือไอ้โฟลเดอร์นี้ติดตัวตลอดสิ้นวันเนี่ยเขาก็จะให้เขียน2หัวข้อหลักๆนะครับที่สำคัญมากหัวข้อแรกเนี่ยก็คือทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยอะไรคือ good job เป็นสิ่งที่เรารู้สึกอยากขอบคุณในวันนี้วันเมื่อวานผมเขียนว่าผมรู้สึกดีนะที่ผมสามารถจัด priority หรือว่าลำดับความสำคัญของงานได้เนาะพอ เรารู้และเราขอบคุณกับเรื่องนี้นะครับก็ให้เราเขียนในช่องถัดไปว่ามันจะทำเป็นกฎกับชีวิตเราได้อย่างไรนะครับก็เอาไปปรับใช้ในวันข้างหน้านั่นเองซึ่งพอทำแบบนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะรู้สึกว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะเจอข้อดีข้อ2ข้อนะครับพอเอามันเป็นกฎในการทำงานเนี่ยการทำงานในวันต่อๆไปก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองแล้วก็เขียนอย่างนี้ให้เป็นนิสัยไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดยั้งอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากและเป็นส่วนที่คนหลายๆคนอาจจะไม่อยากเขียนนะครับโดยเฉพาะรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาคนจะค่อนข้างปิดบังเรื่องที่ผิดพลาดนะครับแต่ว่า PDCA nippo ที่ว่านี้มันคือสิ่งที่เขียนเพื่อคุยกับตัวเองอะเนาะการเขียนลงไปเนี่ยเราก็จะรู้แล้วล่ะว่า1วันที่เราทำมาเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างครับยกตัวอย่างผมแปลผิดนะครับคือไม่ได้ตรวจสอบให้ดีแล้วก็ลงไปในช่องทาง Twitter ที่มีผู้ติดตาม 100,000 คนนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็น bad job ของวันนั้นนะแต่ว่าพอเขียน bad job ไปนะครับด้านขวาคือเขาเขียนว่าเราจะปรับปรุงมันได้ยังไงเนาะเป็นวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตซึ่งอันเนี้ยพอผมเขียนแล้วเนี่ยมันประทับหรือว่าเข้ามาในหัวสมองแล้วก็จิตใจผมเลยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการเขียนแบบนี้ทุกๆวันเนี่ยมัน work มากนะครับแล้วตอนนี้ผมเขียนแบบนี้วันละ1ใบเนาะแล้วก็ส่งให้คนญี่ปุ่นที่เป็นโค้ชเขาตรวจให้ผมก็เสียค่า consult ให้เขานะครับประมาณนึงเลยแต่ว่ามันเป็นประโยชน์มากนะรู้สึกว่าในทุกๆวันเรามีการพัฒนาตัวเองสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับจากกิจกรรมนี้ก็คือรู้สึกว่าคนเราเนี่ยจะมีผลลัพธ์จะประสบความสำเร็จอะไรได้เนี่ยมันต้องเกิดจากการทำอะไรอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ผมกำลังเขียนแบบนี้เริ่มตั้งแต่วันที่1ธันวาที่ผ่านมาตอนนี้ก็วันที่15ธันวาแล้วทำมาประมาณครึ่งเดือนรู้สึกว่าดีกับตัวเองมากแล้วก็สามารถอัดคลิป YouTube ลงคลิปทุกวันอังคารและพฤหัสอย่างเป็นนิสัยเพราะว่ามีเจ้าตัวนี้คอยมอนิเตอร์ตัวผมเองอยู่ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้ที่ผมมาเล่าเรื่องราวที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับใครที่กำลังคิดจะทำอะไรอย่างต่อเนื่องแล้วก็หวังผลลัพธ์ในอนาคตนะครับเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยผมอยากให้ลองเอาวิธีนี้เอาลองไปปรับใช้การใช้ชีวิตของคุณดูแล้วก็หวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับประสบความสำเร็จมากขึ้นและถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่อง JapanSalarymanTV ด้วยนะครับผมจะมาอัพคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันอังคารและพฤหัสนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันในอนาคตเนาะสวัสดีครับ บ๊ายบาย